สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาทภูมิโปนเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านภูมิโปน หมู่ที่ 5 ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปดูภายในตัวปราสาทกันนะคะ ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ นี่ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ของชุมชนโบราณปราสาทภูมิโปนค่ะ ซึ่ง ชุมชนโบราณนี้ก็จะมีปราสาทภูมิโปน มีสระน้ำโบราณนะคะ มีอยู่5สระก็คือ 1สระปรือ 2สระตา 3สระตราว 4สระลำเจียก แล้ว5สระกนานะคะ นี่ก็คือรูปภาพค่ะ และ ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะ ก็มีตำนานอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ คือตำนานเนียงดักทม ซึ่ง ประวัตินะคะก็จะเกี่ยวข้องกับต้นลำเจียกค่ะ ซึ่งลำดับต่อไปเราจะได้พาท่านไปชมนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินเที่ยวรอบๆบริเวณนี้นะคะ เราก็ควรจะมา สักการะหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวปราสาทก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบายสีที่ชาวบ้านนะคะนำมา เซ่นไหว้สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริษัทปราสาทนะคะ ก็ปราสาทปางประธานนี้นะคะ ก็ หลังคา ไม่มิด เมื่อส่องเข้าไปข้างบนนะคะ ก็จะเห็นช่องระบายอากาศค่ะ เวลาฝนตกนะคะ ก็ชาวบ้านเขามักจะเล่าว่า ถ้าฝนตกลงมาเนี่ย น้ำก็จะ ไม่เปียกบริเวณนี้ถึงแม้ว่า จะมีรูอยู่ข้างบน นี่ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาเล่าบอกกันมา ตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็ นักโบราณคดีนะคะก็เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นท่อสมสูตรนะคะท่อสมสูตรคือเขาใช้ต่อ เพื่อ รองรับน้ำมนต์จากเขาทำพิธีกรรมข้างใน ของ ศาสนาฮินดูและที่ไสยนิกายค่ะ ก็น้ำจะออกไหลออก ไปข้างนอกปราสาทจากรูนี้นะคะเพื่อให้ ชาวบ้านหรือประชาชนนำน้ำศักดิ์สิทธิ์จากข้างในนี้ไปสักการะบูชาที่บ้าน ปราสาทปรางประธานนี้นะคะก็จะเป็นปราสาทที่สร้างด้วยอิฐไม่ก่อปูนนะคะ คือ การก่อสร้างจะใช้อิฐวางเรียงต่อกันเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นรูปของตัวปราสาทปรางประธานนี้นะคะและประตู ด้านบนนะคะเรียกว่าบรรณาลัยค่ะจะมีลายจำหลัก เป็นรูปใบไม้ม้วนซึ่งเป็นศิลปะ
เห็นไหม
คุปตะรุ่นหลังของประเทศอินเดียนะคะซึ่งเก่าแก่มากสันนิษฐานว่า
ซูมได้
อยู่ในสมัยของธราวดีนะคะราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ซึ่ง เราก็ จากหลักฐานนี้นะคะเราก็ นักโบราณคดีนะคะก็ สรุปไว้ว่า ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะเพราะ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ค่ะ ค่ะสำหรับด้านนี้นะคะ เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยศิลาแลงนะคะ ซึ่งจะมีความแข็งแรงคงทนมากศิลาแลงนี้ส่วนมากจะใช้เป็นฐานของปราสาทแต่สำหรับปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะศิลาแลงนี้ใช้เป็น ทำเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะหลุมของนงเปรียงค่ะเรียกว่านงเปรียงที่ใช้เป็นที่บรรจุน้ำเก็บไว้เพื่อนำน้ำในนงเปรียงนี้นะคะไปประกอบพิธีทางศาสนาข้างในปราสาทปรางประธานนะคะ นงเปรียงนะคะ เป็นภาษาเขมรค่ะแปลว่า บ่อน้ำแห่งโชคลาภนะคะ
แต่ไฟก็ร้อนมากเลย
สวัสดีค่ะ ปราสาทหลังนี้นะคะ เป็นปราสาทที่เขาใช้เรียกว่าบรรณาลัยนะคะ ซึ่ง บรรณาลัยนะคะ ในสมัยก่อนเขาจะใช้เก็บเป็นคัมภีร์ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไว้ใน ปราสาทหลังนี้ ปราสาทหลังนี้นะคะ มีทับหลังด้วยค่ะ ซึ่ง ตอนนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะ ความเก่าแก่ของปราสาทหลังนี้นะคะ เราทราบได้จาก ทับหลังนะคะที่เป็นรูป ดอกเบญจมาศนะคะ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะ สร้างขึ้นในสมัยไพรกเมนะคะ ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ค่ะ ค่ะ สำหรับปราสาทปรางนี้นะคะ ก็ มีฐานเดียวกันกับฐานกับปรางประธานนะคะ แต่ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าปราสาทปรางนี้นะคะ จะสร้างขึ้น สมัยหลังจากปราสาทปรางประธานนะคะ เราสังเกตได้จากนะคะ นี่นะคะ กรอบประตูนะคะ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเมืองพระนครนะคะ กรอบประตูจะเป็นกรอบวงกลม แต่ปราสาทปรางนี้นะคะ กรอบประดับกรอบประตูจะเป็นกรอบแปดเหลี่ยม เราก็สันนิษฐานได้ว่าปราสาทปรางนี้ น่าจะสร้างขึ้นในสมัยหลังต่อมา ซึ่งไม่ใช่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ค่ะ ปราสาทปรางนี้นะคะ เรายังพบ วัตถุโบราณชิ้นหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ในศาสนาพุทธของเรานี่เองค่ะ ค่ะ ดูไปรอบๆนะคะ ก็ในสมัยก่อนปราสาทหลังนี้ สันนิษฐานว่า อาจจะยังสร้างไม่เสร็จ ก็เลยเหลือ พวกอิฐ เท่าที่เห็นนี้ ค่ะ นี่นะคะก็คือต้นลำเจียกนะคะที่อยู่ในซึ่งเป็นต้นลำเจียกที่อยู่ในตำนานของปราสาทภูมิโปนซึ่งมีชื่อว่าตำนานเนียงรักทมนะคะ และนี่นะคะก็คือผลของต้นลำเจียกนะคะ ต้นลำเจียกในปราสาทภูมิโปนนี้นะคะ คือแปลกกว่าที่อื่นค่ะ คือ จะออกผลแต่ไม่ออกดอกค่ะ ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่านะคะ พระนางศรีจันทราหรือว่าเนียงระทมนะคะ ได้ปลูกต้นลำเจียกนี้ไว้ก่อนที่นางจะจากภูมิโปนไป นางได้อธิษฐานว่า หากนางได้กลับมาภูมิโปนนี้ ขอให้ต้นลำเจียกออกดอก นับจากนั้นมาต้นลำเจียกก็ไม่เคยออกดอกอีกเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือผลของต้นลำเจียกค่ะ ต้นลำเจียกนะคะมีชื่อไทยว่าการะเกด เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าบรรยากาศภายในปราสาทนะคะ ก็มีความร่มรื่น มีทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ เห็นได้จาก ต้นตาลนะคะ ที่ปลูกเรียงแถวกันอย่างสวยงาม แล้วก็มีความร่มรื่นจากต้นโพใหญ่ แล้วก็ต้นไทรทางด้านนู้นนะคะ แถมปราสาทนะคะ ก็ยังเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ มีความงดงามสวยงามอยู่ในตัวค่ะ ดิฉันก็อยากเชิญชวนให้ ทุกท่านได้มาเที่ยวชมปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะ ที่เป็นปราสาทเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ทัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ค่ะ กรอบประตูที่เหลือให้เห็นเนี่ยนะคะ สันนิษฐานว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาทภูมิโปนเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
ชีวิต ที่ผ่าน เหนื่อย อ่อนล้าเพียงใด ในใจยังคิด ชีวิตคงแหลกสลาย แต่สุดท้ายก็ผ่านมาจนวันนี้